สวัสดีค่ะ นิดาสาวชัยภูมินิดาก็มาวิ่งนะคะ
ได้ผักเสี้ยนค่ะผักเสี้ยน ผักเสี้ยนผักเสี้ยน
เสี้ยนนะคะนี่ นิดาก็มาวิ่งออกกำลังกายนะคะเนาะอันนี้ตอนกลับ
ต้นรับเอ่ยรับเอ่ยเป็นดอก สวยๆแล้ว
นิดาก็จะ
ตอนนี้คนขี่จักรยานมาเยอะ เริ่มเยอะแล้วค่ะเนาะ
ต้นรับเอยนะคะเนาะรับเอย้
เริ่มเยอะแล ว
สีเหลืองเต็มท้องทุ่งไปหมดเลยจ้า
<laughs> นิดาจะถือกลับอย่างนี้ละบ่นี่
เห็นไหมคะเนี่ย
เขาสิบ่ว่าข่อยบ่ฮึ
นิดาก็วิ่งมาได้หลายกิโลเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ นิดาก็
สวยๆดอกไม้สวยๆนะคะเนาะ
กะว่าถ้าเป็นดอก เหลืองๆแล้วนิดาจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนิดาสาวชัยภูมินะด้วยจ้า
ตอนอ่อนๆนิดาก็ถ่ายไปแล้วค่ะเนาะ ถ่ายไปแล้วค่ะเนาะ ดอก นี่ค่ะนิดาก็วิ่งมาได้หลายกิโลเหมือนกัน เดี๋ยวนิดาถ่ายเพื่อนดูบรรยากาศดอกรับเอ้ยสวยๆนี่นะคะบรรยากาศตอนวิ่งกลับเนาะค่ะเนาะแดดส่องนะคะเนาะ แดดส่องแห้งแดดส่องแห้ง นี่ค่ะ อุ๊ย กล้องหมุน เห็นไหมคะ ตอนกลับเราก็จะวิ่งกลับเดี๋ยวตอนนี้ดาก็จะ เข้าไปอีกซอกหนึ่งเข้าไปในป่านะคะเนาะ นิดาเอาถุงมาด้วยจะไปหาน้ำยานางนะคะเนาะ นิดาว่าจะแกงหน่อไม้ จะไปเก็บผักชีล้อมแล้วก็จะไปเก็บเอ็นยืดนะคะ ผักเสี้ยนเต็มเลยค่ะผักเสี้ยน แล้วก็ ดอกฟันสิงโตนะคะเนาะแกงขี้เหล็ก ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเข้าไปในป่าลึกๆเพราะว่าไม่กล้าเก็บแถวถนนนี้เนาะ ไม่กล้าเก็บแถวถนน ขี้หมาเยอะ <laughs> ขี้หมาเยอะเห็นไหมคะเนี่ย ผักเสี้ยนเต็มเลย ดอกขาวหมดแล้ว ดอกขาวหมดแล้ว น่าจะเกิดในป่าลึกๆสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ชอบเกิดข้างทางเนี่ยสวยๆเนี่ย ชอบเกิดข้างทางสวยๆ เห็นไหม ผักเสี้ยน พูดถึงถ้าจะเก็บก็เก็บได้ค่ะเนี่ย ผักเสี้ยน กำลังไปดองเลยเนาะถ้าจะเก็บก็เก็บได้ เก็บก็เก็บได้นะเนี่ย เพราะว่ามันสูงแล้วอ่ะ มันสูงแล้วไม่มี หมามาเยี่ยวถึงหรอกมั้ง คนมาป่ะ มาเก็บได้ อยากอายเนาะ อุ้ยแมงอันนี้ มาคนเดียวเก็บได้ค่ะเนี่ยถ้ามากับแฟนแฟนไม่ให้เก็บนะคะ สามีไม่ให้เก็บ ไม่ให้เก็บแกบอกว่า กินอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็เมา นิดาต้องมองดูคนก่อนนะคะ ว่า ค่อยทำลายป่า <laughs> ค่อยทำลายป่าบ้านเขา ตอนแรกว่าจะไม่เก็บนะแต่มันสูงแล้ว มันสูงแล้วหมาคงขี้ไม่ถึงหรอกเนาะเอ้ยคนนึง หมาคงขี้ใส่ไม่ถึงแล้วนะคะเนาะ ดองสักขยุบนะคะเนาะ นี่ค่ะ <laughs> เก็บไปด้วยมองคนไปด้วยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมันอ่อนๆนะคะเนาะ ใส่อย่างละบัดทีนี้ โอ้ย แมงไอ้นี่ตอดไอ้ใบนี่ตอดจับจับ ใบตำแย นี่ค่ะ อดบ่ได้เนาะกำลังโอ้ ว่าจะไม่เก็บแล้วนะเนี่ย เอาถุงมาน้อยเดียวพี่น้อง จะใส่อะไรไปดี <laughs> ว่าจะไม่เก็บเด้อข้างทางมันอยู่ในป่าไม่เป็นไรหรอกเนาะหมาคงไปฉี่ไม่ถึงเนาะ ได้แล้ว ผักเสี้ยนเดี๋ยวหาไอ้ใบย่านาง นี่ได้จะใส่อะไรดี ถือไปอย่างนี้บ่ นี่ก็ได้ละ สักกำหนึ่งดองสักกำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดองสักกำหนึ่ง หมุนเข้าไปในต้นไม้เนี่ยค่ะเนาะ โอ้ย มองคนก่อนนะคะอยากอายเขา อยู่ เดี๋ยวเขาจะถามว่าเธอไปเก็บไปทำอะไร หมาฉี่รถเนาะค่ะเนาะ กล้องสั่นหน่อยเนาะ ได้แล้วค่ะเนาะ ได้แล้ว พอแล้วนิดาไม่มีอะไรมาใส่ ไม่มีอะไรมาใส่ มัน นี่ค่ะมันเยอะมากเลย เนี่ยอยากได้อีกอยู่แต่ มันจะเอาไปยังไงเนี่ยค่อยจะเอาไปยังไง มันเก็บได้อยู่ค่ะเนาะ มัน หมาขี่รถมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็เอารถมาตัดทิ้งเนาะ เนี่ย กำลังเยอะๆเลยค่ะพี่น้อง เยอะมาก มองทางเห็นไหมมีคนมาบ่ <laughs> มีคนมาแล้ว พูดนะพี่น้อง มีคนมาแล้ว เห็นไหม เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยจ้าเนี่ย เต็มไปหมดเลยจ้า มันอยู่ในต้นไม้นะเก็บได้นะคะเนาะ แต่นิดาไม่มีอะไรมาใส่เนาะ มีอะไรมาใส่ ถือวิ่งกลับอย่างนี้เลยเหรอ เพราะว่านิดาตั้งใจมาเอาหญ้าเอ็นยืดนะเนี่ย นิดาตั้งใจมาเอาหญ้าเอ็นยืด มาวิ่งด้วยมาเอาหญ้าเอ็นยืดด้วย
ท่านนะคะที่มารับชม
ยิ่งเก็บยิ่งเพลินนะพี่น้องเนี่ย
ได้ผักเสี้ยนแล้วจ้ะ
ได้แล้ว
ดูนะคะว่ามีคนมาบ่
โอเคนะคะ ดูต้นรับ
ได้ผักเสี้ยนแล้ว นี่ค่ะรับเอ้ยที่เขาไปทำน้ำมันเนาะค่ะเนาะ
สวยๆ
สวยไปหมดแล้วค่ะเนาะตอนนี้ดามาตอนนั้นยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ
แดดเปรี้ยงเลยพี่น้อง
ตอนนี้บานหมดแล้วนะคะเนาะอุ้ยอะไรติดหัวค่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนิดาสาวชัยภูมิหน่อยด้วยจ้า
ดูค่ะดอกสีเหลืองสวยเต็มไปหมดเลยค่ะตาม
สวย
ทางที่เราขับรถไปทำงานก็
<laughs> เป็นผักเสียนสวัสดีค่ะ
มีแต่ดอกรับเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะเนาะเหลืองอร่ามเลย
เห็นไหม เขาจะว่าเอ๊ะ เก็บใบหญ้าไปทำไมเนี่ย <laughs> เก็บใบหญ้าไปทำไมเนาะค่ะเนาะผักเสี้ยน โอเคนะคะ นิดาก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ้า ถือวิ่งไปอย่างนี้เลยบอกจ้า ตอนกลับเนี่ย สวัสดีจ้า โอ้ย ตัวกดข่อยอยู่ไสเนาะมาทีนี้
อีกคลิปค่ะจะไป
เรือหายแล้วบอก ดีค่ะนิดาสาวชัยภูมินะคะ
หาเก็บผักต่อถ่ายบรรยากาศ
อันนี้ก็จะเป็น
มาให้ดูนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นต้นที่ไปทำขนมปังนะคะเนาะ
ไม่ใช่ข้าวนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นที่เขาไปทำขนมปังเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเราไปหาเก็บผักกันว่าจะมีผักอะไรอีกไหมนะคะ
ดาก็จะให้ถ่ายดูให้ดูเนาะบรรยากาศ สวยมากเลยค่ะเนาะ ไปนู่น เราเดินเล่นป่าไปนู่นก็ได้เนาะค่ะเนาะเนี่ย นิดากำลังจะวิ่งกลับเนาะค่ะเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูเสียงหมาเห่าแล้ว สวัสดีค่ะนิดาสาวชัยภูมินะคะเนาะ นิดาก็เดินเข้ามาในป่าเนาะค่ะเนาะ เดินเข้ามาในป่ามาหาหญ้าเอ็นยืด มาหาหญ้าเอ็นยืด ที่ในป่าลึกๆเนี่ย ก็จะไปทำน้ำยานางเนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้ น้ำยานางแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ไม่เจอเลยค่ะพี่น้อง ยังไม่เจอสักต้นเลย <laughs> เกิดแต่ข้างทาง เกิดแต่ข้างทาง นิดาต้องเอาสำลีอุดหูไว้นะคะ อากาศเย็นเนาะ อากาศเย็น เดี๋ยวหูอื้อ ก็ไม่เย็นมากนะคะเนาะ ก็ลม ก็ คนไทยเราเนาะ ก็ถือว่าไอ้นี่อยู่ นิดาเป็นคนขี้หนาวนะคะเนาะ นี่ค่ะ นิดาก็ เข้ามาในป่า
ใบย่านางค่ะเนาะค่ะเนาะ
มาหาต้น
เดินหาใบย่านางตอนกลับเนาะค่ะเนาะ
จะไปทำน้ำยานางจะได้ปะเนาะนี่ค่ะเนาะ
ก็คือใบเอ็นยืดนะคะเนาะ
ไปแกงหน่อไม้จะไปทำน้ำยานาง
ในป่าจะไม่ค่อยมีค่ะเนาะ จะเกิดแต่ช่วง
ใบเอ็นยืด
ตามทางเนาะค่ะเนาะ
ในป่าอย่างนั้นก็จะเป็นแต่ต้นไม้ค่ะเนาะ จะมีแต่ต้นไม้จะโล่ง ถ้าจะเกิดก็เกิดข้างทางนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าไม่มีนิดาก็จะเดินกลับเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันจะไปลึกเกิน ที่จริงมันก็เดินออกไปได้ค่ะเดินทะลุออกไปได้เนาะ
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนิดาสาวชัยภูมินะเด้อจ้า
มันทะลุออกไปได้ไม่รู้ว่ามันจะไกลไหม
ไม่ได้หรอกค่ะผักไอ้
นี่ค่ะผักเสี้ยนเนาะค่ะเนาะ
นี่ได้แต่
ผักเสี้ยน
ผักไอ้นี่มาแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ
เห็นไหมเอ่ย
กับผักเสี้ยนมาดอง บรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะเนาะ ก็ขอต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่มารับชมและให้กำลังใจนิดา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
มาวิ่งด้วย รับบรรยากาศสวยๆนะคะเนาะเดี๋ยวนิดา ให้ดู นี่ค่ะน้ำไม่มี น้ำแห้งแกลงแข็ง เดินออกกำลังกายไปด้วยเนาะค่ะเนาะ หาต้น ได้สักต้น ได้สัก 7-8 ใบก็พอแล้วค่ะได้ยืด ตอนที่นิดาตรงนั้นมันมีอยู่นะคะเนาะมันมีอยู่นิดาไม่ได้เก็บมา มีต้นใหญ่ๆอยู่ข้างทางเนาะ ต้นสูงอยู่ เสียดายลืมเก็บมา ตรงต้นรับอ่ะ อันนี้ไปทางไหนเนาะนี่เนาะ นิดาว่า มันลึกเกินเนาะค่ะเนาะมาคนเดียวเนาะ มันลึกเกิน เดินกลับดีกว่าไหม <laughs> มันลึกเกินเดินกลับดีกว่าไหมไม่ได้หายาเอ็นยืดไม่ได้เนาะ ไม่ได้ยาเอ็นยืด มันลึกเกินเนาะมันลึกเกิน มันก็ไม่น่ากลัวหรอกค่ะเนาะมันก็ไม่น่ากลัวหรอกคนที่นี่เขาก็ บางทีเขาก็เดินเหมือนกันแต่นิดา ว่าถ้าไปนู้นมันก็ต้องโค้งไปนู่นอีกเนาะ มันโค้งไปนู่นไม่รู้จะเอาอยัางไง เราไปหาอีกซอยหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าไม่อยากเข้าไปลึกๆเนาะเนาะไม่อยากเข้าไปลึกมาก เดินรับบรรยากาศเย็นๆออกกำลังกาย เดินไปด้วยวิ่งไปด้วยนะคะเนาะ บรรยากาศบ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ในป่าหลังบ้านป่าหลังบ้านจะป่าใหญ่เนาะค่ะเนาะ ป่าใหญ่ นี่ค่ะ เป็นป่าใหญ่ รับบรรยากาศ บริสุทธิ์ หลังจากที่ทำงานติดต่อกันมาหลายวันเนาะค่ะเนาะ หยุดวันหนึ่งก็ อากาศดีแล้วก็ต้องออกมารับบรรยากาศดีๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะลูกประสาน จะเก็บไอ้นี่ไปไหมไปแกงขี้เหล็กไหม ฟันสิงโตเนี่ย ฟันสิงโต ไปแกงขี้เหล็กดีไหมเอ่ย ใช่ไหมเนี่ย คิดว่าใช่เนาะ เงียบ ไม่ค่อยมีคนเดินเลย ในนี้ไม่ค่อยมีคนเดิน เก็บข้างทางนี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บข้างทางนี่แหละ มันเกิดแต่ข้างทางเนาะ ถ้าไม่ใช่ข้างทางมันก็ไม่เกิด ลูวาซา ลูวาซานี่ค่ะ ดอกนี้ ดอกฟันสิงโต อุ้ย ถุงผักค่อยเหี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวนิดาเก็บไอ้ผักไอ้ฟันสิงโตไปแกงขี้เหล็กก่อนนะคะเนาะ ให้ดูบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องนิดา สาวชัยภูมิด้วยจ้า
มากค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า วิวสวยๆ นะคะเนาะ สวยมากเลยวิวธรรม